นะคะ รอบวันนะคะ
โอ้ยอื
รักกันรักกัน
ม
ไม่รักแม่หรอกไม่รักแม่หรอก
ดูหน้าแม่พี่เอิร์ธ พี่เอิร์ธดูหน้าแม่ก่อน
ไม่เป็นไรลูกอย่าไปใกล้เขา
มันชูวันแม่ดูดิดูดิอืมไม่ซบแม่อย่างนี้บ้างเลยอ่ะ
รักกันรักกัน
อื
รักกันรักกัน
มก็พี่เปาทำไปเลย
ให้มันรู้ซะบ้าง
พี่เปาทำไปเลย เขาไม่สนใจ
รักกันรักกัน
เดี๋ยวนี้คือง่วงนอนไหม
ก็ง่วงแหละ
ง่วง
นั่น
ใช่ไหมคะ
น่าอีกชั่วโมงหนึ่งอะหนูว่า
แหวกเลยลูก
โอ้แหวกเลย
เออ
โอ้รักกันรัก
อันนี้เขาก็อ้อนอยู
หลั่บแน่ๆเลยอ่ะ
นี่เขาก็อ้อนแม่เขาอยู่นะเนี่ย
เหมือนจะง่วงแต่ไม่ยอมนอนแน่เลยใช่ไหมเพราะดูทรงง่วงอะ
ใช่
ทำไมคิ้วขบวนอย่างนั้นล่ะคะ
เลย
อ่ะ อันนี้คือน้าใบน้าใบสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้าคิวค่ะสวัสดี
จะหลับแล้วค่ะ
น้าคิว
ตาหยีไปข้างนึงแล้ว